สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆท่านนะคะ วันนี้นะคะให้อาหารมิ้วน้อยเรียบร้อย ป้อนยาเรียบร้อยนะคะ เด็กๆไม่เฉานะคะ เด็กๆไม่เฉาแล้วก็กินอาหารขับถ่ายปกตินะคะ วันนี้เขาก็ดูร่าเริงนะคะ เล่นหยอกล้อกันนะคะ ตั้งใจจะถ่ายคลิปให้ดูอยู่แล้วนะคะ ว่าเด็กๆเป็นยังไงบ้างนะคะ แต่ว่าตื่นขึ้นมาก็ต้องทำอะไรหลายอย่าง กว่าจะเสร็จเรียบร้อยนะคะ เกี่ยวกับเด็กๆ มันก็ใช้เวลานะคะ กว่าจะได้ลงคลิปนะคะ ปัดกวาดกรงของเขาเก็บกระบะทรายนะคะ เด็กๆที่นี่ช่วงนี้เขาเล่นจุดประทัดกันนะคะ เสียงดังมาก อาจจะเสียงเข้ามาในคลิปด้วยนะคะ ต้องขออภัยด้วยนะคะ มันจะออกพรรษาแล้วเนาะ คุณหมอไม่ได้นัดนะคะ คุณหมอไม่ได้นัด แต่ว่าก็เหมือนนัดนั่นแหละค่ะ เพราะว่าถ้าคุณหมอว่าถ้าเขาไม่ดีขึ้น คุณหมอก็จะต้องให้เขากลับไปเพื่อเปลี่ยนยานะคะ เปลี่ยนยาตัวใหม่ เปลี่ยนยาฆ่าเชื้อตัวใหม่นะคะ อันนี้ที่กินนี่เป็นยาฆ่าเชื้อแบบฆ่าเชื้อธรรมดานะคะ ลองดูคุณหมอบอกว่าถ้าเขาไม่ดีขึ้นก็จะต้องเปลี่ยนยาตัวใหม่ให้นะคะ หวัดแมวนี่รุ่นนั้นเคยเป็นค่ะ รุ่นที่มาจากบ้านร้างอ่ะ พวกเจอรี่อ่ะ พวกเจอรี่โซดา มินโฮเนี่ย เป็นเหมือนกันค่ะ เอามาจากบ้านร้าง ช่วยมาจากบ้านร้างเนี่ย ตาแฉะแบบนี้แหละ เป็นเหมือนกัน ก็กินยาเนี่ยแหละค่ะ ที่คุณหมอให้คลินิกเดียวกันเนี่ยค่ะ ก็หายเติบโตมาจนทุกวันนี้เป็นหนุ่มเป็นสาวกันแล้ว อันนี้ใครสายฝน สายฝนมาเล่นด้วย มาเล่นกับน้องด้วย คือวันนี้นุกจะต้องพาน้องหมาทั้ง3ตัว300,000ไปทำวัคซีน เพราะว่ามันเป็นเรื่องที่คาบเกี่ยวกันพอดีนะคะ วันนี้เป็นวันที่26ที่300,000จะต้องทำวัคซีนเข็ม3นะคะ แล้วนุกก็คิดว่าถ้าได้ไปแล้วก็อยากเอาเด็กญี่ปุ่นไปด้วยเลยนะคะ3เจ้า เจ้านายเจ้าขุนเจ้านางไปทำวัคซีนเข็มแรก ก็มันจะได้ไปครั้งเดียวเลยนะคะ รอดูว่าจะวุ่นวายแค่ไหนนะคะ เด็กญี่ปุ่นจะเป็นยังไงบ้างนะคะ ไปทำวัคซีน เพราะก็ถ้าเป็นคนอื่นจับเขาก็ยังจะดุอยู่นะคะ นี่เล่นโชว์เลย เล่นโชว์เลย เดี๋ยวนุกก็จะรีบ อาบน้ำแต่งตัวแล้วก็จะไปให้อาหารพวกเด็กๆข้างทางก่อนนะคะ ให้ไปดูน้อง กระดึบก่อน เพราะว่าเมื่อวานนี้มันค่ำไม่ได้ไปหาเลยนะคะ แล้วก็จะต้องเข้าไปหาน้องแจนด้วย ให้น้องแจนเขาเตรียมเด็กๆนะคะ เพราะว่าน้องแจนเขาไม่มีโทรศัพท์ใช้นะคะ นุกจะติดต่ออะไรเขาก็ไม่ได้เลยสำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ